ค่ะลูกค้า Suzuki GSX ลูกค้า R150 กันนี้ค่ะรถ 19.24 เรายึดตามไปจดทะเบียนนะลูกค้ากันนี้ค่ะกับขวาครูดด้วยนะราคาเปิด 20,000 บาท
20,000
20,000 เปิดราคาเลยไหมคะลูกค้าออนไลน์ให้ราคามาแล้วค่ะสู้ต่อแข่งขันราคาได้เลยนะถ้าได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะลูกค้ารถ 19.24 เรายึดตามไปจดทะเบียนนะถ้าสู้ต่อ bid ราคาได้เลยค่ะ 21,000 ราคาแล้ว 21,000 21,000 นับ1 21,000 นับ2 21,000นะอยู่ที่ออนไลน์ 22,000ราคาแล้ว 22,000 22,000 นับ1 22,000 นับ2 22,000ที่ออนไลน์เป้าหมายเลข30517สู้ต่อ bid ราคาได้เลยนะ 22,000 บาท3,000ราคา bid แล้วค่ะ 23,000 23,000 นับ1 23,000 นับ2 23,000ลูกค้าออนไลน์เป้าหมายเลข30050นะ24,000ราคาไปแล้ว 24,000 24,000 นับ1 25,000ราคาไปแล้วก็ 25,000 25,000 นับ1 25,000 นับ2 25,000อยู่ที่ออนไลน์เป้าหมายเลข30259 25,000 6,000ราคาไปแล้วค่ะ26,000 26,000 นับ1 26,000 นับ2 27,000ราคาไปแล้ว 27,000 27,000 นับ1 27,000 นับ2 27,000อยู่ที่ออนไลน์เป้าหมายเลข30259 28,000ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อไปต่อได้เลยนะ28,000นับ1 28,000นับ2 29,000ราคาไปแล้วค่ะอิสมาไหมคะลูกค้าไปต่อได้เลยนะ29,000 29,000นับ1 29,000นับ2 29,000อยู่ที่ออนไลน์30259 29,000 บาท นับ 3ขายค่ะ
จบไปที่ราคา 29,000 บาทลูกค้าอะไรได้ไป 30259 30259จบไปที่ออนไลน์ในราคา 29,000 บาทครับคุณออนไลน์ค่ะ